รักษาสิวด้วยธาตุสังกะสีหรือ zinc ดีจริงเหรอ
One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยาบาลแม่จ๋านะคะ ที่เต็มไปด้วยข้อมูลดีๆในการดูแลสุขภาพของคุณค่ะ เพื่อนๆนะคะ หลายๆ คนก็คงเคยได้ยินว่า zinc เนี่ยช่วยในการรักษาสิวได้ วันนี้นะคะ แม่จ๋าก็เลยนำข้อมูลมาแบ่งปันนะคะว่า zinc นั้นช่วยในการรักษาสิวได้จริงหรือไม่นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทำความรู้จักกันก่อนนะคะว่า zinc หรือว่าธาตุสังกะสีเนี่ยมันมีประโยชน์อย่างไรนะคะ zinc หรือว่าสังกะสีไม่ได้มีประโยชน์แค่ในการรักษาสิวอย่างที่เราทราบหรือว่าเราเข้าใจกันเท่านั้นนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะธาตุสังกะสีหรือว่า zinc เนี่ยยังมีประโยชน์อีกมากมายเลยนะคะ ซึ่งประโยชน์หลักๆนะคะ ของธาตุสังกะสีก็คือช่วยกระตุ้นการเจริญเติบโตของร่างกายค่ะ ช่วยสร้าง DNA ช่วยกระตุ้นการทำงานของสมอง ช่วยให้สมองปลอดโปร่ง ช่วยบรรเทาอาการโรคทางจิตเวชหรือแม้กระทั่งช่วยในเรื่องของการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศของผู้ชายได้ด้วยนะคะ ช่วยการเผาผลาญย่อยไขมัน แล้วก็ช่วยสลายไขมันเก่า เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของโกรทฮอร์โมนค่ะ ซึ่งโกรทฮอร์โมนนะคะสำหรับเด็กจะช่วยในการเพิ่มการเจริญเติบโตค่ะ ส่วนโกรทฮอร์โมนในผู้ใหญ่จะช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายนะคะ ช่วยในเรื่องของการสังเคราะห์โปรตีนนะคะจำเป็นสำหรับเนื้อเยื่อ แล้วก็การสร้างคอลลาเจนให้กับชั้นผิวค่ะ ซึ่งเราสามารถเพิ่มธาตุสังกะสีให้กับร่างกายด้วยการรับประทานเข้าไปค่ะ zinc นะคะจะมีอยู่ตามอาหารทั่วไปค่ะ ได้แก่อาหารทะเลนะคะ อาหารทะเลที่มีธาตุสังกะสีมากๆนะคะ ก็คือหอยนางรมค่ะ แล้วก็ยังมีมากในเนื้อสัตว์ต่างๆ เครื่องในสัตว์ ถั่วลิสง แป้ง งา จมูกข้าวสาลี เมล็ดฟักทอง แล้วก็เมล็ดแตงโมก็มีเยอะนะคะ การรับประทานอาหารต่างๆ ให้หลากหลายนะคะ ครบถ้วนนะคะถ้าก็สามารถช่วยให้ร่างกายได้รับธาตุสังกะสีที่เพียงพอต่อความต้องการแล้วนะคะ แต่สำหรับใครที่ยังรับประทานอาหารได้ไม่เพียงพอนะคะ อาจเลือกเป็นการรับประทานอาหารเสริม หรือว่าวิตามินเสริมนะคะสำหรับการเพิ่มธาตุสังกะสีให้กับร่างกายค่ะ แต่ก็มีข้อควรระวังนะคะ ใน 1 วันเนี่ยร่างกายไม่ควรได้รับธาตุสังกะสีเกินวันละ 40 มิลลิกรัมต่อวันค่ะ การได้รับธาตุสังกะสีมากเกินไปอาจจะไปรบกวนการทำงานของระบบต่างๆของร่างกายได้นะคะ อาจทำให้มีอาการคลื่นไส้ อาเจียน ปวดท้อง หรือว่าท้องเสียได้นะคะ จริงๆ แล้วธาตุสังกะสีเนี่ยไม่ได้มีฤทธิ์โดยตรงในการรักษาสิวนะคะ เพียงแต่ว่าธาตุสังกะสีมีคุณสมบัติในการช่วยในการรักษาสมดุลของต่อมไขมัน แล้วก็ปริมาณไขมันที่ผลิตออกมาบนผิวหนังได้ค่ะ จึงสามารถช่วยลดการอุดตันของไขมันที่เป็นสาเหตุของสิว แล้วก็ธาตุสังกะสีนะคะ ยังมีฤทธิ์ในการกระตุ้นการสร้างเซลล์เนื้อเยื่อต่างๆของผิวหนังทำให้แผลหายเร็วขึ้น และการอักเสบของแผลสิวก็ลดน้อยลงนะคะ ดังนั้นนะคะก็ไม่น่าแปลกใจนะคะ ที่เมื่อเรารับประทานธาตุสังกะสีเข้าไป จึงทำให้รอยสิว รอยแดง รอยดำที่เกิดจากสิวนะคะ หายเร็วขึ้นนั่นเองค่ะ วิธีรับประทานธาตุสังกะสีให้เกิดประโยชน์ แล้วก็ไม่เป็นอันตรายกับร่างกายนะคะ หนึ่งนะคะก็คือรับประทานในปริมาณที่เหมาะสมตามที่แนะนำไปแล้วนะคะ ก็คือไม่เกินวันละ 40 มิลลิกรัมต่อวันนะคะ ไม่ควรรับประทาน zinc นะคะ พร้อมกับนมหรือว่าอาหารที่มีแคลเซียมสูงๆนะคะ เพราะว่าแคลเซียมจะเป็นตัวขัดขวางการดูดซึมของ zinc ค่ะ แนะนำให้รับประทานขณะท้องว่างค่ะ ให้ร่างกายนะคะ ดูดซึมแล้วก็นำธาตุสังกะสีเนี่ยไปใช้งานได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ แต่ถ้าหากว่ารับประทานขณะท้องว่างนะคะแล้วรู้สึกว่าไม่สบายท้องนะคะ ก็อาจจะรับประทานพร้อมกับอาหารก็ได้ค่ะ อาจจะทำให้ได้รับสารอาหารจาก zinc เนี่ยไม่ดีเท่าที่ควรค่ะ โดยส่วนใหญ่แล้วนะคะ การรับประทาน zinc เนี่ยต้องใช้เวลาประมาณ 3 เดือนนะคะ ถึงจะเห็นผลการเปลี่ยนแปลงของผิวจากการรับประทานค่ะ หากเรารับประทานอาหารให้เหมาะสมหลากหลายนะคะ ครบถ้วน ร่างกายก็สามารถได้รับสารอาหารต่างๆ เพียงพอจากอาหารอยู่แล้วธาตุสังกะสีถึงแม้ว่าจะมีประโยชน์กับร่างกาย แต่หากว่าได้รับในปริมาณที่มากเกินความจำเป็นนะคะ ก็ส่งผลเสียกับร่างกายเหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่ต้องการรับประทานอาหารเสริมต่างๆนะคะ ก็ควรปรึกษาแพทย์แล้วก็อยู่ในความดูแลของแพทย์ด้วยนะคะหากคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ อย่าลืมแชร์และแบ่งปันให้เพื่อนๆคนอื่นของเราได้ทราบด้วยนะคะ แต่ถ้าคุณชอบคลิปดีๆแบบนี้ คลิปที่ให้ข้อมูลด้านการดูแลสุขภาพดีๆแบบนี้นะคะ กดติดตามช่องพยาบาลแม่จ๋าไว้เลยนะคะ ในช่องของแม่จ๋าจะมีข้อมูลดีๆในการดูแลสุขภาพอีกมากมายเลยค่ะ ขอให้พวกคุณทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย